นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการค่าบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2565 รอบที่ 4 ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อเป็นค่าบริการสาธารณสุขสำหรับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และบริการอื่นที่เกี่ยวข้องที่หน่วยบริการสถานพยาบาลให้บริการแล้วระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม 2565 วงเงิน 18,447 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับหน่วยบริการสถานพยาบาลที่ให้บริการสาธารณสุขไวรัสโควิด -19 ทั้งในการจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ยารักษาโรค วัคซีนและการวิจัย พัฒนาและผลิตวัคซีนภายในประเทศ โดยกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย และหน่วยบริการหรือสถานพยาบาลที่จัดบริการสาธารณสุข ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงผู้ให้บริการสาธารณสุขทั่วประเทศคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ 2565 เป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อดำเนินการตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าวงเงินกว่า 2,923 ล้านบาท เพื่อส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและสนับสนุนให้ราคาของรถยนต์รวมถึงรถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ให้มีราคาลดลงให้เกิดความต้องการซื้อสร้างแรงจูงใจให้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศมากขึ้นซึ่งการสนับสนุนเงินอุดหนุนโดยในส่วนของรถยนต์มีเงินอุดหนุนตั้งแต่ 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคัน ส่วนรถจักรยานยนต์มีเงินอุดหนุน 18,000 บาทต่อคัน พร้อมกำหนดเงื่อนไขต้องมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศ
มาตรการนี้นะครับก็เพื่อที่จะส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็สนับสนุนให้ราคาของรถยนต์ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ Battery Electric Vehicle ให้มีราคาที่ลดลงใกล้เคียงกับราคารถยนต์ แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้เครื่องสันดาปในปกติ เพื่อให้เกิดความต้องการซื้อ แล้วก็มีการสร้างแรงจูงใจให้มีการผลิตรถยนต์ แล้วก็รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศมากขึ้น
นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติปรับเพิ่มราคากลางรับซื้อน้ำนมดิบณหน้าโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมจากเดิม 19 บาทต่อกิโลกรัมเป็น 20 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม หลังจากไม่ได้ปรับราคากลางรับซื้อน้ำนมดิบมา 8 ปี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมที่ได้รับผลกระทบจากราคาต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์และค่าขนส่งน้ำนมดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่กระทรวงพาณิชย์อนุญาตให้ผู้ประกอบการนมพาณิชย์ปรับราคาจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมในตลาดได้และจะพิจารณาการปรับขึ้นราคาผลิตภัณฑ์นมให้เหมาะสมสอดคล้องกับต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นของผู้ประกอบการทั้งนี้กรมปศุสัตว์จะจัดทำโครงการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในด้านอื่นๆและเสนอให้ครม.พิจารณาต่อไปกัลยาคงยั่งยืนรายงาน